เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อรุณสวัสดิ์สมาชิก ดี ซี Direct เช้านี้นะครับ เริ่มแต่เช้าแรงดันโวลต์ลอยก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า โวลต์ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ติ้งต่างประมาณนี้ ซึ่ง เอ ซี ก็จะตั้งไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ วัตต์แค่ ห้าสิบ วัตต์ แล้วตอนนี้ตู้เหลือแต่ตู้เย็นตัวเดียว ซึ่งเช้าอย่างเงี้ยนะครับ ไฟ ดี ซี ก็มาแล้ว สองร้อย โวลต์ ก็มาเข้าตัวแปลงนะครับ กันอาร์ค เราก็จะมาลองใช้กับกาตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์โชะ นี่ติดละ มาดูกันแรงดันเท่าไหร่ แรงดันก็จะหล่นลงมาเหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวนี้ ส่วน เอ ซี ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ยัง ห้าสิบ วัตต์เหมือนเดิม แรงดันก็ปกติ ไม่ได้ยุ่งกับ เอ ซี เลย เพราะฉะนั้น อินเวอร์เตอร์ไม่ได้ทำงานนะ อันนี้เฉพาะ ดี ซี Direct ส่วนที่ชาร์จ ไม้ตียุงนะครับ ก็จะใช้ ดี ซี ก็ใช้ อะแดปเตอร์ switching อันนี้ก็ อะแดปเตอร์ switching อันนี้ก็ อะแดปเตอร์ switching โทรศัพท์ นะครับ เป็น ยู เอส บี พวกนี้ใช้ ดี ซี ได้เลย อ่า เวลาผ่านไปแล้ว สาม นาทีกับ สี่ นาทีนะครับ มาดูกัน เสียงเริ่มมาแล้ว ก็ แรงดันขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ทำงาน ขดลวดทำงานปกติ ไม่ต้องห่วง ไม่มีคำว่า overload แรงดันตกแล้วก็ทุกอย่างพัง ตัวกันอาร์คนี่ แรงดันจะสวิงขึ้นมา สามร้อย ตกลงไป หนึ่งร้อย ไม่มีพังนะครับ เพราะว่าหลักการเขาคือกันอาร์คเฉยๆ ไม่ต้องมาประคองแรงดัน รักษาแรงดันที่ สองร้อยยี่สิบ เหมือนพวกตระกูลอินเวอร์เตอร์นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่พังครับ เพียงแต่ว่าถ้า overload เกิน สองพัน วัตต์ตามที่ดีไซน์ก็จะพัง นะได้ยินเสียงเนาะ ผ่านไป ห้า นาที น้ำเริ่มเดือดนะครับ มีฟองแล้ว ถึงต้องเลือกกา ที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ขนาด แปดร้อย วัตต์ ถ้าเป็นแรงกว่านี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ มันก็กินไฟเยอะ เช้าๆอย่างนี้มันก็จะทำงานไม่ได้ดี เอาแค่วัตต์ ประมาณนี้พอ ไม่ต้องรีบ นี่เดือดละ พอเดือดปุ๊บนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ นี่ มาอุ่นข้าวครับ ข้าวที่เหลือก็ เปิดโหมดอุ่นได้เลย ตัวนี้ทำงานสองตัวนะฮะ อันนี้ แปดร้อย วัตต์ ตัวอุ่นโหมดอุ่นนี่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วัตต์ เบาๆ ก็ คุ้มครับกับ ดี ซี Direct กินกาแฟได้แล้ว จะลวกทำไข่ลวกไข่ลวกสบายๆ